หนึ่งในนักแสดงของเรื่องนี้อย่างน้องโตโต้ธนเดชก็เลยฝากขอบคุณแฟนๆมาด้วยครับ
ทำเอาหนุ่มโตโต้ธนเดชปลื้มปริ่มใจสุดๆเลยล่ะค่ะ เพราะละครซิ่นลายโซ่ที่เจ้าตัวเป็นหนึ่งในนักแสดงนั้น เป็นละครซอฟต์พาวเวอร์ที่ทำให้คนรุ่นหลัง และชาวต่างชาติได้รู้จัก และหันมาสวมใส่ผ้าไทยกันมากขึ้น และล่าสุดละครเรื่องนี้ยังได้รับรางวัลคุณธรรมอวอร์ดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในสาขาสื่อละครอีกด้วยล่ะค่ะ
รู้สึกภูมิใจแล้วก็หายเหนื่อยมากๆ เพราะว่าช่วงนี้ถ่ายทำก็คือแบบโหดกันสุดๆ เป็นอะไรที่แบบคนกลับมานึกถึงแบบผ้าไทยอะไรเงี้ยเยอะมากๆทำให้ชาวภาคอีสานอะไรเงี้ยที่ที่เขายังอนุรักษ์ซิ่นลายโซ่อะไรอย่างเงี้ยอยู่ด้วยอะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าภาคภูมิใจที่แบบยังมีคนนึกถึงอาชีพของเขาหรือว่านึกถึงผ้าของเขาอะไรเงี้ยโอ้ในฐานะของหนึ่งในนักแสดงเนาะรู้สึกว่าดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆแหละว่าสิ่งที่เราตั้งใจทำกันมาเนี่ยมันมันสำลิดผลแล้วอะไรเงี้ยมันสำเร็จแล้วทั้งเรื่องของเรตติ้งด้วยแล้วก็ยังมาได้รางวัลละครคุณธรรมด้วยอีกอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างละครของเรามันก็แบบ